ถึงแล้วนะคะทุกคนพามากินอาหารอร่อยอร่อย ร้านอะไรอะไรนะคุณพ่อจำได้ไหม ชื่อร้านเนี่ย สุปรีเหรอ
สุปรี
สุปี
ปรีปรี
ขอปรีคลองคลองสองระหว่างคลองสองคลองสามร้านนี้อร่อยจริงๆเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่ง นี่ไง นี่ไงร้านนี้ไง นี่ ถึงแล้วจ้า ปั๊ม ปั๊มอะไรนะเนี่ย คาเทค ปั๊มน้ำมันคาเทคค่ะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารอร่อยอร่อยเรามากินประจำกันที่นี่ นี่ไง นี่ค่ะร้านนี้เลยนะคะ เป็นอาหารที่อร่อยมากๆร้านสุ สุปรีสุปรีเหรอ นี่นะคะ จะแนะนำอาหารนะคะ อาหารเป็นราดข้าวยังมีไข่พะโล้เลย ผัดกะเพราข้าวคลุกกะปิ จะบอกให้นะคะแบบนี่คะน้าหมูกรอบคุณพ่อคะน้าหมูกรอบก็มีน่ากินมาก
โอ้แล้ว
ข้าวผัดพริกแกงคะน้าหมูกรอบ ข้าวผัดพริก คืออาหารจานเดียวของเขาคือเด็ดมาก น้ำของเขาก็เลิศมากเลยนะคะทุกคน อยากจะมากินที่นี่มาเลยนะคลองสอง อันนี้คือชอบกินเป็นการส่วนตัวนะจึง จึงได้ถ่าย <laughs> นี่ อาหารจานเดียวแบบเลิศแล้วทุกอย่างคืออร่อยอ่ะถ้าถ้าไม่อร่อยก็มันคือคือจะไม่ถ่ายหรอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน นี่เปิดเวลานี้นะคะสิบโมง ถึงสองทุ่ม นี่นะคะ มีคุณผู้ชายมานั่งรอเลยค่ะ ร้านเขาสวยงามมาก ส่วนตัวคน คนส่วนใหญ่สั่งกลับบ้านกัน ดู อาหารยังไม่มาหรอคะผู้ชายคุณผู้ชาย นายท่านสั่งอะไรไว้คะ
พริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
อาหารหมู
สั่งน้ำพริกกะปิอย่างเดียวเนี่ยนะมานั่งร้านเขาเนี่ย กินง่ายได้เนาะ เดี๋ยวอาหารยังไม่มานะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมา
ตรงนี้อยู่ในร่มอยู่
เนี่ยร้านสวยมากเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนใหญ่แก๊ป แก๊ปจะมาสั่งอาหารกันนะคะช่วงนี้แบบ คนจะ ไม่กล้าทานในร้านแต่ก็ ถ้าคนไม่เยอะก็ทานในร้านนี่มาแล้วอาหาร
น้ำอะไรเพิ่มไหม
นี่ นี่เลยค่ะข้าวผัดพริกแกง ข้าวผัดพริกแกงหมู คือแบบ นี่มาที่นี่ทุกครั้งต้องสั่งอันนี้ทุกครั้งเลยและทุกครั้งจริงๆ ดูพริกแกงเขาสิน่ากินมาก เดี๋ยวจะมีไข่พะโล้มาอีกนะคะ แล้วก็พริกกะปิ เด็ดๆที่สุดก็คือข้าวคลุกกะปิที่นี่อร่อยจริงๆ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ ว่าจะถ่ายให้หมดอาหารนะไม่ถ่ายแล้วหิวข้าว ถูกใจมากเลยนะคะนั่น หายากมากนะร้านอาหารมีน้ำพริกกะปิน่าทาน ไข่พะโล้ อือหือเดี๋ยวไข่พะโล้เขาดิ โอ้โหสามชั้น น่าทานทุกอย่าง นี่ข้าวผัดพริกแกง ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงถั่วพริกแกงเขาหอมมาก เป็นไงอ่ะ มีพริกกะปิมีไข่ด้วยนะคะ โอ้ อันนี้ร้านอะไรนะคะคุณพ่อสุปีเหรอ สุปี เอ่อปั๊มน้ำมัน พาเทค ดูบรรยากาศกันนะคะ อืม สะอาดมาก โอ้ดูกุ๊กเขาดิ อ่าดูกุ๊ก <laughs> แล้วกุ๊กแต่งตัวเรียบร้อยด้วย ร้านอาหารสะอาดสุดๆนี่นะคะไข่พะโล้พริกแกง ผัดพริกแกงหมู หมูนุ่มมาก พริกกะปิไข่ต้ม เราไม่ไหวแล้วขอกินข้าวก่อน
หม่ำเท่งโหน่ง ชาแนล